มาปิดท้ายกันที่กระทรวงพาณิชย์นะคะ ที่เตรียมมอบหลักสูตรเศรษฐกิจสร้างสรรค์ให้กับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างพื้นฐานเยาวชนไทยสู่การเรียนรู้อย่างยั่งยืน มั่นใจนะคะว่าจะเพิ่มมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ตามเป้าหมายค่ะ โดยนายอลงกรณ์พลบุตรนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้กล่าวภายหลังพิธีเปิดโครงการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์สำหรับเด็กและเยาวชน ภายใต้แผนปฏิบัติการไทยเข้มแข็ง เพื่อให้กระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง มีนายไตรรงค์สุวรรณคีรีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานว่า โครงการนี้นะคะจะเป็นการเตรียมความพร้อมในการเสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับประเทศไทยในเวทีโลกและสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ เพื่อเอ่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของไทยในตลาดโลก นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยได้รับความร่วมมือจากภาคการศึกษา จัดทำหลักสูตรเศรษฐกิจสร้างสรรค์สำหรับการเรียนการสอน สาม ระดับด้วยกันนะคะ ก็คือระดับขั้นพื้นฐาน ระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษาคาดว่าจะเริ่มการเรียนรู้ได้ภายในปีนี้ และจะมีส่วนช่วยปูพื้นฐานที่ดีให้กับเยาวชนไทย มั่นใจนะคะว่าจะสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจของอุตสาหกรรมสร้างสรรค์จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือว่า จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และเป็นประโยชน์สำหรับการปรับตัวของภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรม ในการรับมือกับการเปิดตลาดอาเซียนด้วยค่ะ
รัฐบาลได้ประกาศว่าภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราจะเพิ่มสัดส่วนมูลค่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับจาก ร้อยละ สิบถึงสิบสอง เนี่ยเป็นร้อยละ ยี่สิบ ของ จี ดี พี เพราะเราได้ขับเคลื่อนมาแล้ว สอง ปีนะครับ แล้วก็ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยเราคิดว่า มูลค่าเพิ่มและสัดส่วนของเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนใน ใน จี ดี พี ของเรา ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ขับเคลื่อน วางรากฐานเพื่อให้เราเป็นฮับของอาเซียนด้านเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ค่ะในส่วนของหลักสูตรเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการจัดทำเนื้อหาตามกรอบการพัฒนาหลักสูตรนะคะ ก็จะแบ่งเป็น สาม องค์ประกอบสำคัญ ก็ได้แก่ความคิดสร้างสรรค์ที่สามารถเชื่อมโยงภูมิปัญญาท้องถิ่น ทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็ธุรกิจเบื้องต้นนะคะค่ะเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์อลงกรณ์พลบุตรนะคะ